สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มานวดพี่น้องมานวด เพื่อสุขภาพเนาะเพราะว่าปวดหลังพี่น้องก็เลย มานวดกับหมอเนาะคุณหมอถ้าเป็นคุณหมอ อันนั้น เดี๋ยวสิถ่ายรูปคุณหมอให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะได้กับ ฝากติดตามเด้อพี่น้อง คุณหมอเพิ่นกำลังปู <laughs> คุณหมอกำลังปูอันนี้อยู่พี่น้อง คุณหมอกำลังปูที่นอนให้อยู่ ปูตีอันที่นอนนวดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นกำลังปูให้พี่น้อง ข่อยก็สินวดอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง เนาะนวดเพื่อสุขภาพนะครับ เดือนละเทื่อบางเทื่อก็ฮอดบ่ได้เดือนละเทื่อเดือน2เดือนพุ่นเทื่อหนึ่ง สร้าง
แค่บันไดธรรมดา ถ่ายจั่งซี้เขาถ่ายอยู่ใน YouTube
แม่น นี่ล่ะข่อยก็ลง YouTube ได้นี่
เอาติ
เออข่อยยังมาข่อยเฮ็ดช่อง YouTube ข่อยถึงได้ถ่ายวิดีโอนี่ข่อยได้ถ่ายลง YouTube ได้นี่
เอ้าโอ๊ตโอ๊ตก็มาเรียนจากเจ้าพรนี่ มื้อหนึ่งเพิ่นถ่ายชุดลูกเสือมาเพิ่นก็ถ่ายของเพิ่น
เออ มีแฮงมีแฮงพี่น้อง
ฉันมาทำอะไรที่บันไดหอ
แบบ ได้กำลังมาแบบมีแฮงภาษาไทยภาษาไทยเท่านั้นมีแฮงจั่งใดล่ะมีแรงเนาะ <laughs> มีแฮงพี่น้องมันคือบอลลานให้ข่อยเนี่ยเนาะมันตึงหลายเนาะพี่ดีเนาะ
มันตึงแรง
ตะกี้นี่ข่อยสิเฮ็ดจั่งซี้น่ะลั่นปั๊วปั๊วปั๊วโอ้ยมีแฮงพี่น้องเอ้ย มานวดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีแฮง ไผว่าเจ็บบ่เจ็บเด้อพี่น้องมีแฮงยาวๆอยู่ ข่อยมีแฮงข่อยได้นวดข่อยมีแฮง สำบายตัว บางเทื่อก็เบิ่งอยู่ใน YouTube ได้พี่ดี ได้อันนี้เอาท่านี่หม้องใดปวดว่าปวดหลังจั่งซี้ปวดเอวสิเฮ็ดจั่งใดท่าใดแหน่ซี้นะ อันนี้มันตึง ตึงคักเลยนะ กดลงสิมันอันนี้เลย 108 108ท่าพี่น้อง <laughs> นวดมีแฮง เบิ่งกันเด้อพี่น้องนี่ท่านวดนี่มีแฮง มีแฮงคัก ยืนหลายพี่น้องมันตึงเนาะยืนตัดผมแล้วก็มันตึง มีแฮงยาวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
แบบนี้
มานวดน้ำกันมานวดน้ำกันมีแห้ง ปกติแล้วเพิ่นนวดอยู่โรงพยาบาลนะพี่น้องเด้อเพิ่นนวดอยู่อัน ไอศูนย์อนามัยแม่และเด็กนะครับที่ขอนแก่นนะครับที่โรงพยาบาลนะศูนย์อนามัยแม่และเด็กนะครับ
ศูนย์อนามัย ศูนย์อนามัยที่7
ศูนย์อนามัยที่7ป่ะ
มันเปลี่ยนชื่อ
อ๋อศูนย์อนามัยที่7นะครับนวดอยู่ตึกนั้นนะครับ
ตึกกลมๆ
ตึกกลมๆนะครับอยู่ไอ
Minecraft
ข้างๆโรงพยาบาลศูนย์นะครับ
เวอร์ชั่น 0.0.0
นวดนะครับ นวดอยู่นั่นเนาะพี่ดีเป็นหัวหน้าบ่
จ้า บ่ล่ะเป็นลูกน้องเพิ่น
เอาเป็นลูกน้องเพิ่นแต่เฮาก็นวดอยู่นั่นเนาะ
อืม
หมอนวดหลายอยู่บ่มือหนึ่ง
หมอนวด10คน11คนมื้อนี้
ถ้าจะเข้าไปบางทีก็ต้องเข้าไปเลยเข้าไปดูก่อนเนาะแล้วก็ยังไงก็
ตอนบอส แฮ เป็นไง
ขอเบอร์โทรเนาะ
สำเนียงถูก
จ้า
ขอเบอร์โทรแล้วก็จองคิวเข้าไปเพื่อที่จะนวดเนาะ
อันนี้มัน
จ้า
แนว roleplay นี่หว่า GDL
หรือว่าเฮานวดนอกสถานที่จังซี่เฮาคิดจังไดพี่ดีหรือว่าเฮา
กล้า GDL GDL
อ๋อ
ออกบ่
ถ้าไปนอกสถานที่ชั่วโมงละ300
ถ้าเป็นนวดนอกสถานที่ชั่วโมงละ 300นะเพื่อนๆนะถ้ามานวดที่นี่ชั่วโมงละ200นะครับผม
มันคือ GDL เพื่อน
ที่ร้านนวดนะครับ
ต้อง2 ชั่วโมงขึ้นเดะจั่งสิไป
เม
เนี่ย GDL
อืม
ถ้านอกสถานที่ตั้ง2ชั่วโมงนวด2ชั่วโมงขึ้นนะเพื่อนๆนะถ้านวด2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ชั่วโมงละ300นะครับนอกสถานที่นะ ถ้ามาที่ร้านก็ชั่วโมงละ200นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ เชิญนะครับที่ทุ่งนาเนาะอันมองใดก็คือเขากับอันนี้เขาบอกจะซื้อร้าน
เอา คุ้มแสงอรุณนวดแผนไทยนวดเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
เมืองหลวง
ฟังไว้นะเพื่อนๆนะชื่อร้านเนาะ
มันคือเมืองที่สร้างเมื่อ
อภิดิษว่าว
คุ้ม
ดังๆ
50 ปี
แสงอรุณนวดแผนไทยนวดเพื่อสุขภาพ
ครับร้านเนาะ
อยู่จ้ะอยู่บ้านแสงอรุณบ้านพระคือ
เบอร์โทรด้วยค่ะ
0649695836
สำรองเบอร์โทรนะครับถ้าจะมานวดก็ต้องโทรเข้ามาก่อนนะเพื่อนๆนะว่ามีคิวว่างไหมเนาะ
อีกเบอร์หนึ่งก็ 0945216836 5836
อือฮึ มีแฮงอีหลีพี่น้องนวดนี่มีแฮง ขาเบาแวงๆอยู่ มีแฮงหลาย
094ใช่ไหม
แม่นบ่
521 66496 <laughs> จำเบอร์โทรเจ้าของก็ได้
เออนะ จำเบอร์โทรเอาเด้อพี่น้องใครอยากนวดเนาะ โทรจองได้ ถามคุณหมอกันเด้อว่าคิวว่างบ่ ข่อยมาหานวดตะละกะเล่าอยู่นี่แหละพี่น้อง เดือนละเทื่อข่อยนวดน่ะปกติมันต้องนวดเดือนละ2 ถึง 3 ครั้งเนาะ แม่นบ่
จ้าอาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อพี่น้องนวดอาทิตย์ละเทื่อแต่บางเทื่อข่อยก็บ่มีเวลาเข้ามา เราก็บ่มีเวลาคือกัน
เราก็บ่มีเวลาให้ข่อย
เออเราก็บ่มีเวลาให้ข่อยเวลาข่อยมาสิเราก็บ่ว่าง มื้อวานนี่ข่อยก็มาเด้อพี่น้อง
แต่บ่ได้นวดติ
เพิ่นบ่ว่างบ่ได้นวดก็เลยจองคิวมื้อนี้ก็เลยได้นวดมื้อนี้ มาถ่าเลาเลยมาถ่าเลาอยู่บ้านเลยพี่น้อง เลา มาจากอัน
ที่ทำงานเลิกงาน
ที่ทำงานพอดีเลาเลิกงานพอดีพี่น้องก็เลยมานวดอยู่นี่ เพราะว่า อันนี้เขาก็จะไปตัดต่อหรือเปล่าถ่ายไปตัดต่อ
อืมเจ้
จักหน่อยก็ปิด ให้ข้อยแหน่ <laughs> ใส่หมอนวดพร้อมนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ๊ตครับ ลูกโอ๊ตมาปิด วิดีโอให้ ย่าพรหน่อยเร็วคนเก่งเราคนเก่งย่าทำไม่เป็น ใส่เลยดีกว่า
พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะจั่งใดก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้เด้อ อันอย่าลืม กดติดตามช่องพรประคือ Channel ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชมเนาะคลิปนวดแผนโบราณนวดแผนไทยนะพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ